สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีธนู ลัคนาราศีธนูนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆก็มารับชมรับฟัง แล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ ก็จะเปลี่ยนปีแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ กับ 12 ใบจุกๆนะคะ ของดวงปีหน้า 2568 นะคะ ปี 2025 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างจุกๆไปเลยนะคะ กับไพ่ 12 ใบนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ปี 2025 นะคะ เรามาดูกันนะคะเรามาจับไพ่ด้วยกันนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงตัวเอง นึกถึงสิ่งรอบข้างนะคะ นึกถึงงาน นึกถึงเงิน นึกถึงชีวิตที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้านะคะ ดูสิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ 12 ใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระนางเบญจกัลยาณี ไพ่ใบที่2นะคะ เทพสุข ไพ่ใบที่3นะคะ พระเพลิง ไพ่ใบที่4นะคะ กุมารทอง ไพ่ใบที่5นะคะ พระพิฆเนศทรงหนู ใบที่6นะคะ พระเสาร์ ขยับนิดนึงเนาะ ใบที่7นะคะ ราหู ใบที่8นะคะ พระกฤษณะ ใบที่9นะคะ เทพอังคาร ใบที่10นะคะ พระแม่ธรณี ใบที่11นะคะ ไพ่บ่วงนะคะ พรานบุญจับนางมโนรา สุดท้ายท้ายสุดสรุปนะคะ ใบที่12 ว้าว พระรามกับนางสีดานะคะความรักโดดเด่นนะคะเนี่ยชาวราศีธนูนะคะ ปี 2025 นะคะ โดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องความรัก จะไปในทิศทางไหนนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อาจจะไม่เห็นไพ่อ่ะ เดี๋ยวขอรวบไพ่นิดนึงนะ แล้วก็เอาไพ่ขยับลงมาเนาะ ทุกคนจะได้เห็นไพ่กันนะคะ ว้าว ใต้สำรับนะคะ นางกวักนะคะ กวักแล้วกวักคู่ <laughs> กวักคู่ละกัน เพราะเพิ่งพูดไปว่าความรักจะโดดเด่นในปีนี้นะคะไว้ตรงไหนดีโดดเด่นทีนี้เราขยับนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขยับนะคะทุกคน ขยับเลื่อนลงมาเนาะ จะได้เห็นไพ่กันนะคะ ให้เห็นไพ่ชัดๆนะคะ ดวงปี 2568 นะคะ วาสนาดีมาก พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ เป็นไพ่ของบุญหนุนนำอุดมสมบูรณ์ไปด้วยการกินอยู่ที่ดีนะคะ ไพ่ชัดไหมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยการกินอยู่ที่ดีนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะ อุดมสมบูรณ์เป็นไพ่ของการกินดีอยู่ดีนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่อง เงินเงินทองทองนะคะ อย่างไรแล้ว ก็อิ่มหนำสำราญ <laughs> อิ่มหนำสำราญนะคะ ไพ่ใบแรกมาก็วาสนาดีแล้วนะคะ สรุปจบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่พระรามกับนางสีดา โดดเด่นเกี่ยวกับความรักนะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มจากความรักละกันในเมื่อเกริ่นไปแล้วนะคะ ไพ่ราหูนะคะ ตกตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ จะยืดเยื้อสักหน่อยนะคะ มีการ ขี้งอนขี้หึงเรื่องวุ่นวายติดขัด หรือว่ามีบุคคลที่3มาวุ่นวาย หรือว่าคุณสับสนวุ่นวายใจกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้คุณมีจิตใจที่มั่นคงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ จะยืดเยื้อวุ่นวายใจสับสนสักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะผ่านไปได้ด้วยบารมีบุญนะคะ คุณจะต้องได้คู่ที่อยู่แล้วเป็นคู่บุญศีลเสมอถึงจะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ช่วงนี้ถ้า ใครที่มีปัญหาก็หมั่น ทำจิตใจให้มั่นคงนะคะหมั่นทำบุญทำทานอุทิศบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาใดเลยนะคะ คนที่ไม่มีปัญหาใดเลยก็ระมัดระวังปัญหาด้วยนะคะ ที่ จะมีการหึงหวง มีการงอนกันได้นะคะ อันนี้ให้ระวังนะคะ หรือเกี่ยวอะไรกับคนบุคคลที่3มาวุ่นวาย คนรักเก่าๆมาวุ่นวายอันนี้ให้ระวังนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ โสดสนิทชิดเชื้อเลยนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะเจอคู่บุญ เจอมาจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้นะคะ หรือว่ามีคนแนะนำให้รู้จักหรือเจอออนไลน์ก็เป็นไปได้ แล้วก็ระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เจอออนไลน์ มันก็มีอะไรที่แบบถ้าออนไลน์อ่ะเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เกณฑ์เกี่ยวกับคนรักเก่าย้อนกลับเข้ามาด้วยนะคะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าคนรักใหม่นะคะ จะเจอคนที่มาด้วยบุญบารมีจริงๆ จะเจอกันแบบคู่บุญน่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีจิตใจที่หนักแน่นเกี่ยวกับความรักนะคะ โดดเด่นมากกับความรักความสัมพันธ์ในปีที่ 2568 นี้นะคะ การเงินเต็มเฮนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ยวดยานพาหนะนะคะ มีเกณฑ์การกินดีอยู่ดี มีความสุขนะคะ ได้โชคลาภเงินทองเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งปีนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับบ้านที่ดินแล้วก็ยวดยานพาหนะนะคะ อันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้มานะคะ มาด้วยบุญหนุนนำเนาะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี ใจบุญสุนทาน ช่วงปีนี้ทั้งปีนะคะ ปีใหม่นี้นะ 2568 นี้นะคะ หมั่นทำบุญทำทานนะคะ ตักบงตักบาตรด้วยยิ่งดีนะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ทำบุญทำทานชีวิตเหมือนเราต่อบุญให้ตัวเอง ชีวิตจะได้มั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีนะคะอันนี้เรื่องดีนะคะ แล้วก็จะได้โชคลาภบ่อยๆ จากพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ได้ความสำเร็จนะคะ ได้การเจอรวมกลุ่มนะคะ เจอเพื่อนฝูง เจอมิตรดีนะคะ บุตรบริวารดี อันนี้ดีนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องเตือนนะคะ อาจจะมีไปอะไรที่เกี่ยวกับที่บ้าน ที่บ้านอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับพวกฟืนไฟ อันนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับที่บ้านนะคะ การเครียดย้ำคิดย้ำทำ อันนี้เป็นอุปสรรคนะ ถ้าเกิดว่าคุณหมั่นทำทานทำบุญนะคะ ก็จะดี ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้ยิ่งดีนะคะ กรวดน้ำลงดินได้ยิ่งดี ไหว้พระแม่ธรณีได้ยิ่งดีสำหรับคนที่อยากมีทรัพย์สินนะคะ ให้ไหว้พระแม่ธรณีแล้วจะดีนะคะ โชคลาภในปี 2568 นี้นะคะ มันมาด้วยบารมีบุญนะคะ ถ้าคุณหมั่นทำบุญทำทานสร้างบารมี ก็จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งปีอย่างที่พูดตอนแรกเลยนะคะ งานก็จะดีนะคะ จะเจอมิตรที่ดีในที่ทำงานนะคะ จะได้งานที่ถูกอกถูกใจนะคะ งานการมั่นคงเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งเป็นไปได้เลย มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศด้วย เดินทางโดดเด่นบุญหนุนนำนะคะ แต่เราก็ต้องต่อบุญสร้างบุญของเราเรื่อยๆตลอดทั้งปีด้วย และจะมีความสุขสมหวังนะคะ ส่วนไพ่ที่ต้องเตือนนะคะ การ คิดมากย้ำคิดย้ำทำก็ระมัดระวังด้วยนะคะ งดการดื่มสักหน่อยนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ เช่นการดื่มการสูบการเที่ยวก็ให้น้อยๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะมาทำให้เรา เครียดวุ่นวายใจได้ โดยเฉพาะกับคนในบ้านนะคะประมาณนี้นะคะ อย่างไรแล้วนะคะ สรุปนะคะ ก็จะบุญหนุนนำบุญส่งผลนะคะ ดวงเปิดลาภเปิดนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ